แอร์ ภัณฑิลาเปิดภาพอัลตราซาวด์ลูกคนแรกชวนทายชายหรือหญิง ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่แล้วสำหรับ แอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่น ภรรยาสาว ไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ ซึ่งสาวแอร์ได้ประกาศข่าวดีที่รอคอยมานานว่าตนนั้นกำลังตั้งท้องลูกคนแรก ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความยินดี ล่าสุดสาวแอร์ได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @บันนี่แอร์ พร้อมข้อความระบุว่า boy or girl คิดว่า baby เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเอ่ยงานนี้ไม่ต้องเข้าคูหาเลือกได้เลยค่ะ 555 วันนี้ทำท่าตั้งการ์ดโชว์ซะด้วยนะ งานนี้ทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับต่างพากันร่วมสนุก คอมเมนต์ทายเพศลูกคนแรกของสาวแอร์และหนุ่มไอซ์จำนวนมาก